พี่น้องครับ หลังจาก อบรมเสร็จครับบ่ายสามโมง พากันออกมาต่อนกทางบ้าน หนองสว่างตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงอุดร มากับท่านรองสองคนแต่ว่าแยกย้ายกันใส่ครับ บ้านนี้ก็ ส่วนผมเนี่ย เจ้าเพชรชนแดนมาใส่ไว้นี่ต้นนี้ครับนี่ เหียกอยู่ดีๆยังนำอยู่ดีๆเศร้าขันไหมครับ มานี่มาเบิ่งครับมานี่อาจารย์ พเนียดคือลันบานนี่ จบเลยเด้อนกผมบานมันบ่เคยเต้นป่านนี้เทียบ่แม่นแล้วบ่ครับ หรือนกกะเว้าผู้บานนี่พี่น้องเอ้ยนั่นนั่น ฮะน่ะ โอ้ยคือเป็นแนวนี้เนาะบานนี่ พากันขี่รถมาฝนห้ำเปียกเบิดนี่ใส่ไปซื้อนี่ครับ เจ้าเพชรชนแดนดิ้นกุงยุงคุงยุงอยู่นี่ครับนี่ นกยังบูดิ้นในพะเนียด โอ้ยมันแนวใดนอกบาน เดี๋ยวผมเอาลงมาก่อนครับอาจารย์ ขันให้อีกบนนอนนกผมบานนี่พุ่นน่ะดิ้นยุ่งยิงยิกอยู่ เอานี่พี่น้อง เบิ่งเอาครับมันมาจังใดครับนี่ <laughs> นกเข้าครับ เอ้ยอยากได้นกเขาบ่อยากได้นกเข้า แต่ตอนนกมานี่เป็นตัวที่สองเด้อครับเจ้าผมได้นี่ ยังไงสิปลดเพิ่นปล่อยเพิ่นได้ละบาดนี่หยุมคน หันให้บ่น้อเพชรชนแดนผมบาดนี่ ฮะ <laughs> หมานอยู่เว้ย เอาใหญ่หมายไปหาท่านร่องกันครับบาดนี่อยู่ทางไหนบุ เอ้ย นี่เพิ่นปลดซอยกันตัวแนวนี่ ครับออกมาหาท่านร่องแล้วครับบาดนี่ เพิ่นไปยามนกเด้อครับเพิ่นเอามาสามตัว ยามมันคือเบ็ดนี่แม่พี่น้อง คนจังได เพิ่นได้เปรียบผมซาเล้งใส่ล่ะ หมานเลยตัวนี่ เฉลยเจ้าใดนี่
ขุนเพ่งครับ
อันส่วนพี่น้องว่าเสียงใดเป็นเสียงใดเนี่ยบ่ต้องถามเด้อครับเพราะว่าพากันใส่แล้วก็มา พี่มาเศร้าอยู่เถียงพี่
ไก่อยู่ครับหมองไส้ครับหมอง้
โอ คือหมานเดี๋ยววะ มาแล้วมาแล้วแต้มแรกครับเจ้าขุนเพ็งยกโป๊ะ
เยี่ยมครับอาจารย์ครับ
นี่เห็นบ่นี่
ว้าย
<laughs> ผมก็หมานคือกันนะว่าปลดซอยกันแบบนี้
เอ้ย
เอ้ย
มาจังไดล่ะพี่น้อง
นี่มางใดเนาะเหียกอยู่ดีๆเพิ่นนี่เหยียบก้อนตัวเร็วเบิ่ง เอาเดี๋ยวปลดนกซอยกันปล่อยเพิ่นก่อนครับบัดนั้น เอาปลดออกมาแล้วพี่น้องหยุมท่านร่องไหมปล่อยปล่อยปล่อยบัดนี้บ่ต้องยุ่น
โอ้ย
ไปแล้วโอ้ยมือบาดบ่ล่ะ
บัว
โอ้
บัวบาด ไม่เป็นไร
ขันนี่ผมบ่บู้ขับห้องอุกๆเลยเจ้าเพชรชนแดน เอาไปหาใส่มึงอีกก่อนครับจังไม่หมานอยู่ ครับ ที่พากันเมื่อครับพี่น้องบ้านนี้ เจ้าเพชรชนแดนผมเอาไปล่องเมืองหลังจากถือกนกเข้า ห้องออกออกออกบ่ขันเลยครับ ก็เลยเอาลงถ่าท่านร่องครับบ้านนี้ อ๋อท่านร่องมาแล้วครับ เป็นยังไง
บ่เข่าครับไม่ที่สองนกบ่เข่าเถียงซื้อครับ
บ่เข้าเลย
ครับไม่เถียงซื้อบ่เข่า
สองตัวนี้ได้สัน
สองตัวนี้
บ่มีนกป้าเลย
อ่าว่างเก่านะเขามาตัวหนึ่งก็เลยได้ไล่ออก
เอา
มันคำเราก็เลยได้ออก
เอา ได้แต้มหนึ่งอยู่ครับ
ครับผม
ท่านร่อง มีน้อยก็ได้แต้มหนึ่งคือกันแต่ว่าพิเศษ
ตาเหลี่ยมเมาเมา
ตาเหลี่ยมเมาเมา เนาะ ก็บ่เสียเที่ยวดอกครับพากันมา เนาะสองคนครับ บ่ายสามโมง แล่นแข่งฝนมาเนาะวานสิบ่ตก คลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้อง ผมกับท่านร่องสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ไป ใครอยู่ดอกเฮ้ย เสียเที่ยวคักเว้ยมือนี่